ผมชื่อลูกแก้วนามสกุลคำยนต์นะครับเป็นคนปทุมธานีแต่ว่ามาทำสวนอยู่ระยองในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยหลายคนจะคิดว่ามันยากเพราะว่าพอเราคิดอยากทำเกษตรอินทรีย์เราไม่รู้เลยว่า เราต้องใช้อะไรเราต้องเตรียมตัวยังไง แต่ถ้าเราบอกว่าเราอยากทำสวนทุเรียนเราจะคิดออกเลยว่าเราเดินไปร้านปุ๋ยได้แน่นอนเดินไปร้านยาเนี่ยเขามีคำตอบให้เราแน่นอน เพราะฉะนั้นเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันจะถูกมองว่าทำยากเพราะมันไม่มีที่แบบนี้เนี่ยเป็นเหตุหนึ่งที่ผมอยากทำศูนย์การเรียนรู้เพราะว่าเราจะทำหน้าที่นั้น เวลาคนที่มาเรียนกับผมสิ่งหลักๆที่ผมจะเน้นเลยนะครับก็คือเน้นให้เขาเข้าใจกลไกธรรมชาติของพืชคือเราจะเรียนรู้จากต้นไม้ต้นเดียวครับให้เขาเข้าใจกลไกทั้งหมด แล้วหลังจากนั้นเนี่ยครับเราก็ค่อยเติมเรื่องของสารบำรุงปุ๋ยบำรุงที่เป็นอินทรีย์หรือว่าจะเป็นเรื่องของการป้องกันแมลงที่เขามาอบรมเนี่ยครับผมก็คือไม่ต้องทำอะไรมากเพราะว่าเราไม่ได้ไปบอกว่าเราเก่งที่สุดแต่เขาเลือกที่จะเดินมาหาเราเนี่ยแสดงว่าเขามีใจกับเรื่องเกษตรอินทรีย์อยู่แล้วเพราะว่าเราก็ทำแต่เกษตรอินทรีย์อย่างเดียว เวลาเราสอนคนอื่นเราอาจจะสอนเรื่องทำปุ๋ยเรื่องปลูกต้นไม้ดูแลต้นไม้พอหลังจากที่เราได้อบรมอันนี้ครับเราก็ได้เอาความรู้ที่มันเป็น1 2 3 4เป็นมาตรฐานของมันเนี่ยเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็เตรียมตัวในการที่จะยกระดับตัวเองต่อไปต้องขอบคุณที่ชวนเราเข้าไปร่วมกับโครงการนี้ก็เห็นประเด็นที่น่าสนใจหลายๆประเด็นประเด็นการค้าขายหรือว่าประเด็นการ มองตลาดที่มันมีความมั่นคงกว่าตลาดทั่วไป กับอีกอย่างหนึ่งที่เราได้มาจากการที่ไปอบรมครั้งนั้นเนี่ยครับเราได้เห็นว่าคนที่มาอบรมเนี่ยหลายสิบคนเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนกันบ้างเขาผลิตอะไรบ้าง แล้วเขาทำกันไปถึงไหนแล้วถ้าเรามีโอกาสที่จะเข้าร่วมกลุ่มตรงนั้นเนี่ยเราจะเข้าไปอยู่ในจุดไหนแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนกันมันทำให้เราเนี่ยเห็นอีกมุมหนึ่งที่เราไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน